อ๋อ อยากให้มีแบบว่า มีการสอนให้มันมีรายได้เสริมนะเจ้า เป็นจะเป็นพวกจักสานหรือว่างานฝีมือหรือว่าทำขนมอย่างนี้ก็ได้เจ้า
ครับ
หรือจะเป็นแบบเป็นวิธีถนอมอาหารก็อย่างงี้นะอยากอยากให้มีตรงนี้อะค่ะเพราะว่าส่วนมากแม่บ้านนี่เวลาว่างมันจะมีเยอะเนาะ
ครับ
เจ้าถ้าเว้นจากอาชีพหลักแล้วก็จะว่างกันนะเจ้า
ครับ
อยากให้มีตรงนี้เพราะว่ายังเป็นบันเทิงก็ยังอ่ามันก็เยอะแล้วเนาะ
ครับ
ก็เป็นแบบสมุนไพรอย่างพวกนี้เนาะในวิธีการปลูก การปลูกการใจ ใจแบบว่าสรรพคุณอย่างใดโทษอย่างใดอย่างเงี้ยเจ้าอยากให้มีเจ้าอย่างอื่นมันก็เยอะแล้วเจ้า
ครับ
ออกแบบให้มันออกมาแบบสิ่งที่ดีๆอะลูก เกี่ยวกับอันภาพพวกของอันตำบลแม่กา เพราะตำบลแม่กาเปิ้นอันส่วนมากเปิ้นบ่ใครอันดูทีวีบ่ใครอันนี้เนาะเปิ้นบ่ใครบ่ใครสนใจเพราะว่าเปิ้นยากการเกษตรเยอะเนี่ยลูกเฮาใครได้อันรายการออกมาที่ว่าเปิ้นนำเสนอที่ว่าพวกปุ๋ยพวกยาฆ่าแมลงของหยังที่ว่าพวกน้ำมักน้ำเมือกที่ยากให้การเกษตรรุ่งเรืองอีแน่
มันเกี่ยวกับสมุนไพรเวลาเราเจ็บเราเป็นนี่นะเราอยากจะรู้ว่ามันมีสมุนไพรหยังพ่อง ที่จะมารักษานี่อย่างกับเจ็บท้องมันเป็นมีต้นยาหยังพ่องนี่นะ ถ้าได้จะนั้นให้เพิ่นออกสาระจะนั้นสาระน่ารู้จะนั้นนะ กับเกี่ยวกับอันหยังก็เนี่ย สารสารพิษตกค้าง อยากจะได้สมุนไพรที่เกี่ยวกับที่เวลาเรากินต้มกินเนี่ยเกี่ยวกับสารพิษตกค้างตัวเอง
ป้าอยากให้เป็นที่เป็นมีข่าวการบ้านการเมือง
ครับ
แล้วก็มีสารคดี
ครับผม
แล้วก็การเกษตรที่สอนให้มีทำการเกษตร
อืม
ละอ่อนมันจะได้รู้นะละอ่อนเดี๋ยวบ่รู้เรื่องการเกษตรว่าเป็นจั่งใด
อ่า